อ่าลุงหลอดติดตั้งแต่ยงเทิงหมดแล้วนะครับกล้องเขาดีจริงๆนะครับ เทพเวลาครับ ไป สวัสดีซี่สู่ผู้ทุกคนครับตอนนี้นะครับ ขั้นตอนการลงนมนะครับบั้งไฟ บั้งไฟสิบล้านนะครับบ่แม่นบั้งไฟล้านนะบั้งไฟสิบล้านเทพเวลานะครับผมยังอยู่ขั้นตอนการลงนมอยู่นะครับตอนนี้ อ่านะครับโอ้โห สุดยอดอีหลีนะครับ บั้งไฟบั้งนี้นะครับใหญ่ดีหนามันนะครับ ทีมงานเทพเวลานะครับ นะครับขออนุญาตนะครับ ในขั้นตอนการลงนมลงตมแล้วนะครับลุงหลอดมาหอดมาถึงพอดีนะครับผม
ก็ดีเห็น ไม่ปั่นเดียว ยับไปยับไป เห็นอยู่อ่ะ เขาจะจุด จุดแล้วจุดแล้วมึง ไอ้ได้เหรอ เออมามาได้
<laughs> นี่คือบั้งไฟสิบล้านนะครับนอนอยู่บ้านก็ได้เห็นบั้งไฟสิบล้านนะครับคันเบิ้งช่องลุงหลอด FC นะครับผม <laughs> บ่ธรรมดานะครับคือทีมงานเทพเวลานะครับผมคุณสองหลอดได้มา คุยกันแล้วนะครับผมมา ผู้ใดบ่เบิ้งลุงหลอด FC สิเสียใจนะครับมื้อนี้เทพเวลานะครับของแท้นะครับผมมาบั้งไฟสิบล้านนะครับผม งานประเพณีผู้ใดสิอา แก้บน <laughs> อ๋อ โดนโอนโดนออนสันดาก็มาบาดนี้เอาเข้าไปเนี่ย อ่าบอกพี่บอกน้องนะครับ ซุ่มบังไฟเห็นพ่อพุ่มพูนะครับผม <laughs> อันซุ่มก้นนี่เห็นหอดลูกคุ้มขนหมดแล้วกล้องเล่านี่ <laughs> ท้ายก้นโดยเฉพาะนะครับของหลอดบ่ค่อยเห็นหยังเลยนะครับผม <laughs> บังไฟก็บ่เห็นดากก็บ่เห็นนะครับผม <laughs> อ่าแซวเพิ่นนะพุ่นมาแล้วนะครับผม อยู่ใกล้บ้านกับบ่มาได้เราได้ยินข่าวว่าบั้งไฟสิบล้านเทพเวลาสิได้บังบังนี่สิได้สี่ร้อยกว่าแล้วมาเลยนะครับผมเขาลือกันนะครับผมว่าสิเป็นตามที่เขาลือหรือไม่นะครับตอนนี้นะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับนี่คือขั้นตอนการลงตมแล้วนะครับอาจารย์สร้างนะครับ คึกคืนนะครับคึกคืนตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะครับทีมงานเทพเวลานะครับผม บ่บ่เครียดเลยนะครับผมทีมงานนี่นะครับ <laughs> เราสิพาเห็นดากก็ยังปากออก <laughs> โอ้ยจุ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 ปากเลยเรา
บอกวันนั้นเห็นเป้าหมายกันเลย
ค่อยค่อยค่อยถามว่าไอ้โดมเจ้าคือจังเฮ็ดที่หลังข่อยข่อยคือสองหมื่นกว่าเจ้าคือสองแสนกว่าฉันท้ายดากลุงหลอดท้ายดากคนมักว่าฉัน <laughs> เจ้าไอ้คนมักหรือเจ้ามักข่อยนั่นละมัก <laughs> ผู้อื่นบ่เบิ่งก็สร้างมันว่าเราว่านะครับผม <laughs> ถ้าเจ้าของก็ลอยวิวแล้วนะครับผมเล่าว่านะครับผมโอ้ยแจ๋วนะครับสุดยอดนะครับผมเออ <laughs> อันนี้ช่องเพิ่นดังแล้วนะครับชูมือก็ดังไม่อีกนะครับ FC ลุงหลอดถ้าได้กดอ่าช่องโดมออนซ่อนดากก็ไปกดซ่านนะนะครับผม โดมออนซ่อนเดย์นะครับพิมพ์โดมออนซ่อนดากบ่ขึ้นนะครับ <laughs> มันจะไปเจออันอื่นนะครับผมโดมออนซ่อนเดย์นะครับอันนี้มื้อนี้หนีเมียมาเพิ่นบอกว่านะครับ <laughs> เอามานำกันมานำกันนะครับผม เมียค่อยมาคุ้มนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม อันนี้ครับตื่นเต้นครับลุงหลอด อ่าเกิดมากก็ฮอกก็เคยได้มาถ่ายบั้งไฟสิบล้านครั้งแรกในชีวิตพร้อมนะครับผมโอ้ยเก่งมากๆนะครับเห็นแล้วก็ตื่นเต้นไปนำอาจารย์สร้างนะครับผมเออ ถ้าเพิ่นสิอัดออกมาได้เป็นบั้งไฟสิบล้านนี่โอ้โหนะครับเบิดมือเบิดอันนั้นขี้เกียจเท่าใดบ่ฮู้กันนะครับนี่นะครับบ่ธรรมดาคือกันนะครับบอกพี่บอกน้องเลยนะครับบั้งไฟบั้งนี่นะครับราคานะครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมนี่นะครับผมมาสู่พ่อพี่เพื่อนน้องนะครับผมเพิ่นมาจุดถวายนะครับผมโอ้โหบั้งไฟบั้งนี่คุ้มเป็นคุ้มนะครับผมนี่นะครับ
แต่อันแต่อันข้างในน่ะมันเป็นใหม่นะ มีอันขอบขอบตัวน่ะมันก็
ฮะ
มันมีสองสัน
อี พี บ่ อี พี บ่ยังอยู่หุ่น ถามแหม่พยีตาเจ้าไปจัดการเรื่องนอกกันนะโอ้บ่ขึ้นผู้เฒ่าเร็วมันสั้นเพิ่นว่า
ผู้ใดมักสไตล์คลิปยาวๆนะครับเบิ่งคลิปลุงหลอดเลยนะครับยาวคือจังไดมาเองนะครับ ยาวแน่นอนนะครับคือได้มาเองเลยนะครับดูขั้นตอนการลงต้มนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
ขี้ต้มบ่เนี่ยเขาขี้ต้มบ่
แมนครับขี้ต้มนะครับภาพบรรยากาศงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านศรีฐานนะครับตำบลกระจายอำเภอปะติวจังหวัดยโสธรสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทีมงานค่ายบั้งไฟแสนเทพเวลานะครับหางนี่หนักประมาณนะครับหางบั้งไฟสิบล้านนี่หนักประมาณสี่สิบกิโลนะครับผมส่วนลำตัวนี่หนักประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับส่วนราคาบั้งไฟ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมมาใกล้ไกลคุยกันได้นะครับตามระยะทางนะครับเพราะว่าต้องเสียค่าเอ่อค่ารถนะครับผมค่าน้ำมันรถพร้อมนะครับผม แต่ลุงหลอดบอกเลยนะครับทีมงานน่ารักมากๆครับนี่นะครับผม
ครับ หรือเปล่า เรียกว่า หรือว่า ที่มันต้องคัดเทียบข้าวดินของเขา ดากคือพี่ได้พี่มันเป็นดากไม่ได้อยู่ทางคุณ เออนี่ดากคุณไป
นี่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 จะเป็นดากเออท้ายดากให้ชัด
ดากที่ไหนที่ใส่ไปเจ้าผม กำลังหาเป้าหมายได้ยิน หมอแบบเดียวว่า ก็เจ้าละกินหนารถเลยมันขึ้นแบนเหมือนเราซาไปเอาวะ พอดีเวลาดี
นี่คือนะครับขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ทีมงานนะครับ อ่าปรบมือสวดสวดเลยนะครับผม นี่คือช่วงที่สิโกลาหลที่สุดคือตอน ขนยักยกย่างง่ายบั้งไฟสิบล้านนะครับใส่รถลากเลื่อนนะครับเป๊กๆนะครับผมอ่านี่นะครับผม หน้าที่นี่นะครับบอกพี่บอกน้องและระทึกมากๆเลยนะครับผม อ๋อเพิ่นเอาล้อเลื่อน มันแนมไว้ หาสิเคลื่อนพ้นเข้าฐานโดยการมีล้อลากนะครับล้อเลื่อนนะครับล้อลากไปนะครับผม โอ้สุดยอดนะครับบั้งไฟบั้งนี่นะครับบอกพี่บอกน้องนะครับหน้าที่ระทึกใจมากๆเลยนะครับบีบหัวใจนะครับผมรุ่นว่าบั้งไฟนี่นะครับสิได้เลขซ้ำใดนะครับผมโอ้โหนะครับ ลุงหลอดนี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เราก็เคยเห็นนะครับเคยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์นะครับมือนี้มาได้เบิ่งเองนะครับผม ไฟสิบล้านนะครับผมโอ้ฮันสิอยู่จังใดเนาะเฮาสิ เฮาสิมาถ่ายอยู่ไกลๆนี่นะครับต้องไกลสถานเดียวนะครับไฟสิบล้านนะครับ
เอาเราไปถอยเราไป
โอ้ลมหัวกุดมานะครับ โอ้ยนะครับล่มนะครับ เนี่ย ล่มอุ้มบังไฟล่มหัวกุดพัดบังไฟสิบล้านออกจากเต็นท์พักบังไฟนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับนี่คือล้อเลื่อนชักลากบังไฟนะครับผม เดินมาเดินมา
มองลุงไปสิ
ไฟกับรถ
มองหัวลงหางสิดีวะนี่ มองหัวลงหาง
<laughs> มันที่ถือรถเพิ่นก็เลยต้องยกหางขึ้นนะครับ โอ้โอ้สวยงามแก้ว สุดยอดไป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  ดันไปดันไป ที่ลีเลยนะพี่น้อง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 
ไปเรื่อยๆทับเสือครับไปเรื่อย
นี่คือนางต่อบั้งไฟสิบล้านนะครับนางต่อสาวสวยนะครับผม นี่นะครับ สุดยอดมากๆนะครับผม ชักลาก ไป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 ดันไปดันไปดันไป ไปดันไปดันไป หาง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  โอ้ล่มหยังเนาะบัดนี้นะครับ บังไฟสีบลานเคลื่อนพ้นเข้าฐาน ล่มอื้ออ้าอื้ออ้าเข้ามาทันทีนะครับ ลมแห้งเหลือเกินนะครับจนได้พักเต้นนะครับผมเป็นป่าตก หาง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  โอ้โหนะครับ
พายุมาแล้วครับตัวไทยตัวมันครับ เอากุญแจรถเอออ่ะกุญแจรถมาจะเป็นโตโยต้าละ
บังไฟยิ่งมีใบไฟแสนอยู่ทั้งฐานสองบังนะครับ บังไฟล้านเขาก็เลยต้องพักก่อนนะครับ
อาจจะเป็นโตโยต้าละครับมาเอาที่สุดเวลา
นี่คือทีมงานนะครับผม
ตาญี่ปุ่นครับ
เมื่อยย้อนอยู่นะครับ นี่ขนาดไม่ได้แบกนะครับ โอ้ล่มล่มโอ้สุดยอดเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับไฟล้านเขาล่มเอือมาเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ นี่นางต่อคนสวยนะครับบังไฟสิบล้านเทพเวลานะครับซื้อน้องยังครับ
แคทค่ะ
น้องแคทนะครับผมเมียวนั่นบ่โอเคน้องแคทคนสวยนะครับผมมาลงเพจได้ป่ะนี่ลงเพจได้ป่ะได้นะครับผมโอ้โหนะครับน้องแคทคนสวยนะครับนั่งต่อสิ
ครับแพ้
สิบล้านนะครับผมโอ้โห
แพ้เนี่ยหมอนเข็นครับ แพ้เนี่ยหมอนเข็นไปทีมงานจงโชคดีครับสามสองหนึ่ง ฝ่ายขาวจุ๊บแจ้ง แจ้งแก้งหลุดลงมาแล้วนะครับนะครับเป็นฝ่าบนพื้น เขาก็จะได้ร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับ แต่ว่าหมอนขีด คุมเหนือตรงนี้ตีกรอบเข้าไปเลยนะครับขนาดท่อสาม เอาพี่น้องแล้วเบิ่งต้นยุค่าต้นสูงสูงก็มูนะครับ สองสามว่าจะลงมานะครับอ่าลงมาแล้วนะครับ ตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนน สายคะแนนนะครับสายคะแนนฐานบังไฟล้านหลังจากนั้นก็เป็นบังไฟสิบล้าน อ่ะเข้านะครับอ่าฐานนี้เป็นทีมงานของ จันดีเบิกฟ้าหลังจากนั้นเป็นโชคเป็นพรครับ
ถ่ายแล้วป่ะเปีย
หลังจากนั้นเป็นโชคเป็นพร
ต่อนะ ต่อนะ มามามา เออต่อต่อ
นี่แล้วก็เอินพายุ ผู้นำเหมาไล่ไงกำลังมานะครับผลกำลังติดตกเอ้าที่การตลาดกับคุยนะครับสายคะแนนครับสายคะแนนคุย กระใหญ่บอกเพื่อลานทุกลานของมานะครับ เพราะว่าที่สุดไปเบิดครับมันนี่เพราะว่าพายุมาแล้วนะครับ
เออ นี่แหละลุงหลอด FC ลุงหลอด หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เลย น้องแคทหันหน้าทางนี้นะนะครับผม FC เพิ่นอยากถ่ายรูปน้ำนะครับนั่งต่อก้อนสวยนะครับนั่งต่องามนะครับ งามหลายนะครับเมื่อนี้นะครับน้ำปรับเปลือเลยทีเดียวนะครับนางงามรุ่นแรงนะครับเอออ่ะนะครับผม สวยๆงามๆนะครับสุดยอดล่ำโตนะครับผม ล่ำโตบั้งไฟนะครับผม
สายคะแนนที่การตลาดว่า
<laughs> อ่ะเราลุ้นเราเชียร์กันไปนะครับผมเออน่ารักนะครับผมน้อง
ตรงฐานของเวลาครับคุณคุยเลยครับว่าแจ้งผมผมจะได้ประกาศบอกพี่บอกน้อง
ครับ
หลังจากนั้นเป็นต้อง
นะครับ
ป่าพื้นเดียวอยู่ครับ สายสแนน สองกล้องสองตัวนี่ยังติดก็ได้เต็มตนเต็มตัวแต่ว่าเห็นหัวเห็นหางนะครับเพราะว่า มันอากาศ เป็นที่หลวงอยู่นะครับ อ่ะเต็มตนเต็มตัวแล้วละรอการเช็คตาเป้าพี่น้อง ปากขาวครับ ปากขาวปุยปุย ติดตาเป้ากันเลย อ่ะตาเป้ากะ เห็นแล้วนะครับอ่ะต้องกระจี้ไปน้ำกระจี้จังลูกสองร้อยสามสิบปาน อ่ะมาเบิ่งกันเลยครับ หลังจากเขามาป่าดำๆมีหัวแหลมๆนะครับมีขาวๆตั้งๆนวลๆมันจะเบียดตะเข็บด้านขวามือนะครับ มันไม่นิ่งนะครับปลาขาวๆนวลๆตั้งๆก็มูนะพี่ อ่า แล้วก็มีเส้นสีขาวอยู่กลางมันฝังตัวไม่แล้วแล้วก็มีขาวๆอีกแล้วก็ฝังตัวเข้ามาแล้วนะครับสองร้อยครับ คะแนนผ่าน เราหนึ่งสามหางด้านซ้าย อภิน้องเบิ้งตาดำๆครับไปเลี้ยงพี่น้องไปเลี้ยงไปเบิ้งไปเลี้ยงด้านซ้ายมือสองว่าโดยประมาณครับเป็นตำแหน่งหางครับสองร้อยเจ็ดสิบบาท กันเลยนะครับ บาทเดียว อภิน้องที่ตั้งเกียรติหนึ่งจุดนะครับที่เส้นดำเส้นแดงพี่น้องเหลือเส้นด้านขวามือเป็นประมาณสองสามว่าครับ สายคะแนนมันจะเบียดตะเกียบด้านขวานะครับอีกสองหน้าจะเบียดตะเกียบนะครับ อ่าเบียดไปมาแล้วนะครับเวลาในตอนนี้สามร้อยผ่าน จากเป็นเรื่องตาดำของเรา
เป็นบ่เป็นก็ซอยเพิ่นไปละ พอได้ร่วมงาน พอได้ร่วมงานน้ำเพิ่นนะ
เปิดคะแนนผ่านตาขาวมันม้วนเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าทางซ้ายหางทางขวา
ควายเลยควาย
แบ่งกันแบ่ง อ่า การตลาดเราจะมีคุยรอเลยครับของการเรื่องของการที่ เป็นเรื่องไว้ เพราะว่าฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทำมาแบบนี้ถวายตัว เอาเรื่องของ ออกมาเลยนะครับเรื่องของ
บอกพี่บอกน้องนะครับบั้งไฟบังนี่นะครับเป็นไฟสิบล้านของเทพเวลานะครับผม ใหญ่มากๆเลยนะครับให้ก็ปล่อย <laughs> ยานอวกาศขึ้นสู่ดวงจันทร์นะครับผมเฮ้อ
อาจจะมีคุยเลยครับคุยเลยครับ
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังโลกจากฐาน มีหางเครื่องน้ำครับมีประดับพร้อม นี่ ตะไลครับตะไลหางเครื่อง โอ้ย โอ้ยนะครับสุดถวายนะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับให้ไล่มือนี้เลยทีเดียวนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับ มีประดับพร้อมนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับผมเอ้ยหูนะครับ ปั้ม โอ้โหโว้โอ้โห สวยงามนะครับ สุดยอดนะครับผม โอ้โห สวยงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับผมถ้าแม่นหนังกันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปนี้ถ้าจะได้พบกับนะครับบั้งไฟแสนเทพเวลานะครับผมบั้งนี่นะครับซื้อมาจุดถวาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับค่ายเทพเวลา โอ้โหสวยงาม ยังสวยงามนะครับ เป็นสายลุง เอ้ยงามงามนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเนี่ยย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยนะครับ ก็เลยมืดๆนะครับ พูดนะครับบึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยนะครับผม สุดยอด ยังไม่หมดอีกนะครับผม โอ้ย โอ้ยครับ ยังไม่หมดอีก ยังยัง ยังไม่หมดอีกนะครับผม <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยนะครับผม ทีมงาน เอ้ยเอ้ยแจ๋ว เอ้ยโอ้ยคุ้มครับคุ้มอ่า
คุณบุญธรรม เลิศสงคราม ลุยเขาเทพเวลาไปงานโชคดี
เทพเวลาครับ ไป ไปลูกไป ไปลูกไป ไป ไป ไปลูกไป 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 เทพเวลา โอ้ โอ้ โอ้ยสุดยอด เออ สุดยอดนะฮะ สุดยอดนะครับโอ้โหงามครับ เนี่ยครับ เจ็ดสิบคะแนนผ่านไปนะครับ ปาดข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกิน ไปลูกไป โอ้ยสุดยอดนะครับผมคุ้มค่าการรอคอยนะครับ บั้งไฟเทเวลาขึ้นไปอีกนะครับ เอ้ยนะครับ เอ้ยยอดเยี่ยมนะครับสุดยอดนะครับ ปาดงามคักนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับบั้งไฟเกินนะครับ ร้อยสามสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
สุดยอด ลุยเขา
โอ้ยขึ้นปานบั้งไฟแสนเอา
จะมันเป็นงามพี่น้องเลย
มือหลุดจากกล้องเมื่อหันนี่ครับเกือบล้น ร้อยหกสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
เมบดีควางดีเบาดีนะครับบ่มีมองตีเลยนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับ โอ้ยสุดยอดคอยยกคอยวนตีเป็นวงแคบๆเบาๆนะครับ
ยังเดียวยังยัง ยังเฝ้าได้ยังเฝ้าได้
บั้งไฟล้านกับผ่านไปแล้วนะครับอันนี้บั้งไฟสิบล้านกับผ่านอีกนะครับผมเขียวทั้งแผ่นดินนะครับเมื่อนี้นะครับสีฐานนะที่นี่สีฐานนะครับ
กำลังจะฝังตัวลงมาป่าขาวๆตอนนี้ยังลอยตัวอยู่พี่น้องตรงตรงกลางเลยนะครับฝังตัวลงมาแล้ว
ลุงหลอดติดตั้งแต่ยงเทิงหมดแล้วนะครับกล้องเขาดีจริงๆนะครับ
ยอดของการเดินทาง
สุดยอดการเดินทางนะครับเทพเวลานะครับ
ทีมงานลุยเขาครับ
ลงเป็นลงนะครับ จังหวะนี้ ตกถึงที่ดินฟงเลยทีเดียวนะครับ โอ้ยนะครับบ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนมันขึ้นนะครับ เพราะว่าข้านะจับตะบังไฟนะครับ เข้าสั้นนี้ ได้เห็นแน่นอนนะครับ กล้องมันจับอยู่มันเฮ็ดให้ภาพสะดุดนะครับเพราะว่า มันพยายามโฟกัสนะครับ ภาพเลยเต้นดิบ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 อยู่ หกสิบพันไปสองร้อยหกสิบพันไปนะครับ เมฟดีขวางดีนะครับ กระทบลงมา เสียงดังปังเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับของเทพเวลา หมุนแต่ต้องขึ้นไปได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ